พาชมสวนยามเย็นนะคะ นี่ก็จะพาชมสวนยามเย็นนะคะ อันนี้พาชมสวนยามเย็นที่เด่นไซนะคะ นี่ พาชมสวนยามเย็นที่เด่นไซนะคะ นี่ นี่พาชมสวนยามเย็น อันนี้ก็จะเป็นสวนยามเย็นนะคะ นี่บรรยากาศยามเย็นเต็มไปด้วยธรรมชาตินะคะ นี่ ดิฉันก็จะเป็นเจ้าของร้านค้าค่ะนะคะ นี่ ว่างๆก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ ว่างๆดิฉันก็จะพยายามอัพคลิปลงนะคะ นี่ ตอนนี้ดิฉันก็มีร้านค้าดูแลอยู่เนาะ ว่างๆดิฉันก็จะอัพคลิปลงให้ดูนะคะ นี่ คลิปยาวของดิฉันก็จะอัพวันจันทร์กับวันศุกร์ คลิปสั้นก็จะเป็นวันพุธกับวันเสาร์นะคะ ส่วนฝนพาชมก็จะเป็นวันอาทิตย์กับวันอังคารนะคะ นี่ อันนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ อันนี้คุณย่าก็ได้ปลูกไว้ คุณย่าท่านนี้ขยันมากค่ะ นี่ นี่ อันนี้ก็พาดูต้นมะแน่นะคะ ต้นมะแน่หรือต้นน้อยหน่านะคะ นี่ อันนี้เป็นต้นมะละกอหรือต้นมะเต้ อันนี้ต้นบานไม่รู้เลย อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือกรอบ นี่ อันนี้ก็เป็นแปลงที่ปลูกขึ้นมาใหม่ในไม่กี่วันนี้นะคะ อันนี้เป็นสวนมะนาวค่ะ สวนมะนาวนะคะ สวนมะนาวนี่ก็ปลูกมา สามถึงสี่ ปีแล้วค่ะ นี่ อันนี้เป็นต้นใบตูนนะคะ ต้นใบตูน นี่ นู่นก็เป็นต้นมะม่วงนะคะ นี่ต้นมะละกอ อันนี้เป็นต้นมะละกอนะคะ อันนี้ลูกมะนาวนะคะ นี่เป็นลูกมะนาว นี่เดี๋ยวพาให้ชมบรรยากาศบนท้องฟ้านะคะ เว้ย ตอนนี้ที่บ้านนี่มืดฝนมากนะคะนี่ ไม่แน่นะคะ คืนนี้ฝนอาจจะตกลงมาก็ได้ นี่ไงธรรมชาติแสงสี นี่ ฮ่าพืชพันธุ์ อืม มะนาว งามมาก งามขนาดเลยเจ้า งามแต่แต่เจ้า โอ้ ธรรมชาตินะเจ้าเนี่ยโอ้โห หาที่ไหนมาได้เลยเจ้า นี่ ธรรมชาติจ้านักนะเจ้าเนี่ยอืม ตื่นมาก็มีแต่ธรรมชาตินะเจ้า นี่ อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือกรอบเจ้า นี่ พืชผักสวนครัวปลอดสารออร์แกนิกเจ้า นี่ อันนี้คุณย่าเป็นคนปลูกด้วยเจ้า คุณย่า คนนี้ สุดยอดมากเจ้า เก่งขนาด ขอสิ้นสุดคลิปแค่นี้กันนะเจ้า เฮ้เฮ้